เป็นไรคะ
ใจร้าย
ใจร้ายต้องทำท่าทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอคะ แล้วทำหน้าใจะดีอะคะ แล้วทำหน้าร้องไห้เนี่ยร้องไห้ ไหนทำท่าโกรธ โกรธมากๆเลย กดนิดเดียว
ใช่
กดนิดเดียวได้ละ ยังไงอะกดนิดเดียว แต่ถ้าโกรธมาก กดนิดเดียว กดมาก กดนิดเดียว ใจดี หัวเราะ ร้องไห้ โกรธมากเลย ใจดี หัวเราะ ร้องไห้ โกรธมากเลย